รู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋านะ เพราะฉะนั้น ต้องไม่มีนิวรณ์ <laughs> สติของเราต้องเหนือนิวรณ์แล้วคิดร่างกายมาแล้ว เลือดลมเพอหลับมาแล้วด้วยโอ้โหถ้ายังหลับอีกเนี่ยแม่ ขอไม้หน่อยได้ไหม <laughs> คือต้องนั่งมินมินด้วยนะเตรียมพร้อม <laughs> ถือไม้ บอกว่าหลับมาแล้วยกหนึ่งเนี่ย กลางคืนก็เอามาแล้วทั้งคืน แล้วก็มานั่งกรรมฐานยังจะแอบเอาอีก เรารู้แล้วว่าการที่จะเดินตาม รอยของพระพุทธเจ้ารอยบาทของพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องอาศัยสติ ปราศจากสติไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เริ่มละ สำรวมจิตใจเข้ามานี่คือพยายามมีสติแล้ว ถ้าหากว่ารวมแล้วจิตมันไม่เข้ามาก็ต้องบริกรรม หรือดูลมเข้าลมออกต้องเพ่งเล็งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งละ หรือ จะเจริญสติปัฏฐานสี่ไปเลยก็ได้ เอาเข้ามาดูกาย ลมก็ส่วนหนึ่งของร่างกาย หรืออาการ32หรืออิริยาบถทั้งหลาย ให้รู้ตัว นี่คือตัวสติ เริ่มที่จะ เดินตามทางของพระพุทธเจ้าแล้ว ถ้าหากว่าอยากปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าอยากเดินตาม ทางของพระพุทธเจ้า แต่ว่า ไม่มีสติหมดท่าเลย มันไปไม่ได้ เหมือนเราจะขับรถ ไปให้มันถึงจุดหมายปลายทางแต่ว่ารถไม่มีน้ำมัน ไปไม่ได้ จิตของเราก็เหมือนกันถ้าไม่มีสติ สติ ไม่มีสติก็ไม่มีสิ่งที่จะมา ควบคุมจิต ให้เป็นสมาธิได้ จิตก็ไม่สามารถเดินต่อไปทางไหนได้ เพราะนั้นรวบรวมเข้ามาตั้งสติขึ้นมา ทีนี้เราจะเอาจิตของเราจะทำยังไงกับจิตของเราทีนี้ถ้ามันมีสติแล้วถ้าสติยังไม่พอ ต้องบริกรรมบ้างดูลมบ้าง ดูจุดใดจุดหนึ่งอย่างที่ว่านั้น เพื่อให้สติมีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็ควบคุมจิตให้อยู่กับอารมณ์เดียวได้ นี่เรียกว่ามีสติแล้วก็ทำให้มีสมาธิเกิดขึ้น แต่สำหรับคนที่มีสติแล้วควบคุมจิตได้แล้ว ก็ต้องเอามาดูว่าจะดูกาย หรือดูเวทนาหรือว่าดูจิตหรือว่าดูธรรม ต่อไปมันก็จะหมุนไปเองตามความเหมาะสมอารมณ์ใดชัดเจนเราดูอารมณ์นั้นได้เลย แล้วก็มีหลักว่าให้พอใจปฏิบัติพอใจสร้างเหตุเท่านั้น ส่วนผลเป็นยังไงแล้วแต่สภาวธรรม อันนี้เราเรียกว่ามรรค อริยมรรคหมายถึงว่าทางเดิน หรือว่าข้อปฏิบัติ หรือวิธีปฏิบัติ ให้พอใจปฏิบัติส่วนผลแล้วแต่สภาวธรรม พอใจสร้างเหตุ ไม่ต้องไปอยากให้ผลเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือวางจิตให้ถูกต้องด้วย หรือว่ามีความเพียรมีสติสัมปชัญญะ ละความยินดียินร้ายในโลกนี้เสียให้ได้ คือต้องไม่ไปยินดียินร้ายกับอะไร พอเรารู้หลักแล้ว ก็ปฏิบัติไป แล้วก็ทบทวนว่า เลิกถ้าใครเริ่มต้นก็ต้องมีสติควบคุมจิตก่อน นี่เรียกว่าให้จิตนี้เข้ามาอยู่กับตัวเราก่อน เมื่อจิตอยู่กับตัวเราแล้วก็ ควบคุมจิตให้มีอารมณ์เดียว มีอารมณ์เป็นหนึ่งนี่คือตัวสมาธิ ให้จิตนิ่ง ให้จิต มันสามารถอยู่ตามลำพังได้ เมื่อมีสติควบคุมจิตแล้วจิตเป็นสมาธิแล้วต่อไปก็ฝึก ให้มีสติสัมปชัญญะ ฝึกให้มันรู้ ออกมารู้กายเวทนาจิตธรรม อะไรเกิดขึ้นเริ่มรู้มีสติสัมปชัญญะ เมื่อมีสติสัมปชัญญะแล้ว ก็ต้องดูต่อไปอีก จนมันเข้าใจ รู้ว่าสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ ตัวเราไม่ใช่ของเรา หรือว่ามันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นเกิดแล้วก็ดับ นี่เรียกว่าขึ้นสู่วิปัสสนาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครปฏิบัติวิธีไหนก็จะเข้ามาหลักสูตรเดียวกันนี้หมดเลย เป็นทางของพระพุทธเจ้า วิธีไหนก็ต้องอาศัยสติสตินี่มันอันเดียวกัน แล้วก็มาควบคุมจิต ให้จิตมันมีความแน่วแน่ จิตมั่นคง จนจิตมีกำลังแล้วก็มารู้ ในสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมหรือบางทีเราก็เรียกว่ารู้ในขันธ์ห้า การทำงานของขันธ์ห้า ตอนแรกรู้ไปก่อน ต่อมารู้แล้วก็เข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เรียกว่ามีปัญญามีสติมีปัญญาขึ้นมาปัญญาในที่นี้ปัญญาอ่อนๆปัญญาคนต้นๆส่วนใหญ่เขาเรียกว่า สัมปชัญญะ แต่บางทีก็หมายถึงปัญญาที่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีเขาก็เรียกว่าสัมปชัญญะได้ หรือบางทีก็เรียกว่าวิปัสสนาญาณปัญญาญาณ ภาวนามยปัญญา ก็คือ มีความรู้ความเข้าใจเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้เป็นภาพรวม แต่ทีนี้เวลาจะมาดู เราดูยังไง เราจะดูลมก็ได้ถ้าหากว่าเริ่มต้นเอาลมเข้ารู้ลมออกรู้ ลมเป็นยังไงก็ตามไปดูไปดูเฉยๆรู้อยู่เฉยๆทีแรกเป็นลมหายใจ ต่อมาเนี่ยมันจะแสดงความเป็นธาตุลม ไม่เกี่ยวกับลมหายใจ เหมือนมีการ เคลื่อนไหว เหมือนกับจิตของเรามัน หยั่งลึกเข้าไป ลึกซึ้งเข้าไปแล้วก็ไปเห็น ลม หรือไปเห็นร่างกาย ไปเห็นอาการต่างๆของร่างกาย นี่เห็นด้วยตาจิตตาใจตาปัญญา ถ้าหากว่ามันชัดเจน มันยังเป็นที่สนใจของจิตอยู่เราดูไป แต่ทีนี้มีอย่างอื่นชัดเจนกว่าอย่างเช่นเวทนามันก็เริ่มเกิดขึ้นเพราะเรานั่ง นานขึ้นหรือว่าร่างกายของเราเนี่ย เราไม่ค่อยได้นั่งขัดสมาธิ พอนั่งขัดสมาธิมันก็เกิดอาการ มีความรู้สึกทางกายขึ้นมาเรียกว่ามีอาจเจ็บปวดมึนชา คัน ตึง ขึ้นมา จิตของเรามันก็มาสนใจเวทนา เนี่ยแสดงว่าเวทนาเด่นขึ้นมาแล้ว จิตมันออกไปสนใจแล้ว เราก็ต้องตามดูเวทนา ดูกายแล้วก็ดูเวทนาเวทนาเนี่ยพอเราดูไป สติเรามีกำลังเพิ่มขึ้นจิตมีกำลังจิตก็จะค่อยๆถอยกลับมาหาจิต เรียกว่าวางเวทนาก็ได้ หรือเรียกมันปล่อยเวทนาก็ได้ พอมัน มาหาจิตแล้วเวทนามันก็อยู่ส่วนเวทนาอยู่ที่ร่างกาย มันก็ไม่ใช่ของเรา แต่ถ้าเราเห็นเฉยๆรู้อยู่เฉยๆก็แสดงว่ามีสติสัมปชัญญะ ปัญญาของเราเนี่ย ยังไม่มีกำลังก็ไม่ชัดเจนเรียกว่ายังไม่ชัดเจน ถ้าเวทนามันแรงขึ้น จิตปล่อยเวทนาทีแรกอ่ะปล่อยแล้วมันก็มาดูจิต มันรู้สึกอยู่ที่จิต พอเวทนามันแรงขึ้นจิตก็วิ่งไปดูเวทนาอีกนี่คือเวทนามันเด่น จิตก็เลยวิ่งไปหาเวทนา พอดูเวทนาอีกคราวนี้มันแรงเวทนามันแรงก็จิตมันก็อาจจะปรุงแต่งขึ้นมาเราก็ต้องรู้ทันจิต เนี่ยสติปัฏฐานสี่มันก็จะเริ่มเป็นอัตโนมัติขึ้นมาแล้ว บอกไม่ได้ว่าจะต้องดูอะไร อยู่ที่ผู้ปฏิบัตินี่แหละว่า สมควรจะทำยังไง พอมันวิ่งไปดูเวทนาก็ต้องตามไป ตามไปถ้าจิตมันหงุดหงิดขึ้นมาก็รู้ว่ามันหงุดหงิด มันอยากเลิกก็รู้มันอยากเลิก มันพูดมันบ่นอะไรขึ้นมาก็รู้ทันไป ถ้าจิตดูเวทนาไปจิตมีกำลังเพิ่มขึ้น มันก็ถอยมาอยู่กับจิตอีก มันก็มาดูจิตคราวนี้ดูแบบจิต ว่าง จิตอยู่ตามลำพังได้แล้ว คราวนี้จิตก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ก็มองไปที่เวทนาก็เห็นว่า เวทนาอยู่ของมันไม่ใช่ของเรานี่เริ่มดูธรรมแล้ว มีสติปัฏฐานสี่นี่จะอยู่กับการปฏิบัติของเรานี่แหละ แต่ทีนี้พอเราดูไปแล้วจิตมันก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะ หลุดออกไปข้างนอกอีกแล้ว ก็ต้องบริกรรม หรือจับมันมาเพ่งเล็งที่กรรมฐานเดิมนั่นแหละ จุดเริ่มต้นของเราอยู่ตรงไหนเราก็ทำอีก บริกรรมก็ได้พุทโธพุทโธเรียกกำลังกลับมา พอมีกำลังมันก็มาดูกายใหม่อีก ร่างกายนั่งอยู่ยังไงมันเป็นยังไง ตรงไหนเป็นยังไงแล้วแต่ความถนัดความพอดีของเรา บางคนก็มาดูอิริยาบถรู้สึกว่านั่งอยู่ บางคนก็ดูลมพอลมมันจะเปลี่ยนแปลงให้ดูเอง ก็ต้องดูมันไป บางคนก็ดูเป็น ของไม่สวยไม่งามเป็นอสุภะ ดูอาการ32ดูเป็นธาตุดินน้ำลมไฟดูเป็น ป่าช้าไปเยี่ยมป่าช้าเราดูเป็นซากศพ นี่ขึ้นอยู่กับว่าอันไหนมันพอดีกับจิตเรา มันจะมีความลึกดูดดื่ม มีความลึกซึ้งมีความดื่มด่ำทำแล้วรู้สึกจิตมันเบิกบานมัน มันอิ่มเอิบขึ้นมามันเหมือนกับมันชัดแจ้งขึ้นมา มันรู้มันเข้าใจ อันนี้ถูกต้องเลย ไม่ต้องมีรูปแบบอะไร แต่ให้มันสอดคล้องกับ ข้อปฏิบัติของพระพุทธเจ้า แต่ว่าจิตของเรามันยัง คอยแต่จะเผลอออกไปข้างนอกอยู่ ก็ต้องเร่งบริกรรม บริกรรมคุมจิตให้อยู่ก่อน เนี่ยมันก็จะมีงานหมุนอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ดูว่าจิตเราเนี่ยมันพอดียังไงอะ พอดียังไงเราก็ดูไป บริกรรมเพื่อให้จิตมันอยู่ เมื่อจิตอยู่แล้วก็มาดูกายเวทนาจิตธรรม พอดูไปดูไปมันจะค่อยปล่อยวางอย่างอื่นปล่อยวางอย่างอื่นจะมาอยู่ที่จิต สุดท้ายนี่จิตนี่แหละมันจะเด่นขึ้นมาเอง จิตเด่นถ้ามันยังวางกายไม่ได้เดี๋ยวร่างกายมัน มีอาการอะไรเกิดขึ้นก็วิ่งมาดูกายใหม่เนี่ยจิตมันจะเป็นอย่างนี้ เวทนามาก็วิ่งไปดูเวทนาใหม่ จิตไม่คิดอะไรมันก็วิ่งมาดูจิตอีก มันก็วนเวียนในสติปัฏฐานสี่ เห็นว่าไม่ใช่ของเรามันก็เป็นดูธรรมขึ้นมา แต่ถ้ามันดูไปดูมาเนี่ยมัน จะมีญาณชนิดหนึ่ง แสดงให้จิตรู้ว่า ไม่ใช่ของเราไม่ว่าจะดูกายดูเวทนาดูจิต ดูธรรมหรือดูอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีความรู้สึกเกิดขึ้นในจิต ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราเกิดแล้วก็ดับ มันเกิดปั๊บดับปั๊บเกิดปั๊บดับปั๊บมันก็ โอ้ไม่ใช่ของเรานี่ตัดสินลงไปแล้วนี่ อริยมรรครวมเข้ามาเป็นหนึ่งเลย ตัดสินลงไป เหมือนนักกีฬา ทีแรกก็ซ้อมเบสิกก่อน นักกีฬาฟุตบอล เขาจะต่อแตะต่อแตะเดาะลูกบอล ออกกำลังกายฟิตร่างกายวิ่งไปวิ่งมาบริหาร แล้วก็ซ้อมเป็นทีม ซ้อมไปซ้อมมาชำนิชำนาญมากขึ้น เริ่มซ้อมกับคู่แข่ง ซ้อมไปซ้อมมาเริ่ม เข้าที่เข้าทางแล้วทีนี้ ก็เริ่ม ออกแข่งภายในประเทศแล้วก็เริ่มแข่ง ออกแข่งนอกประเทศ จากนั้นก็คัดสรร เอาประเทศที่เก่ง มาแข่งกันอันนี้เขาฟิตซ้อมจนกระทั่งมันลงไปเล่นเป็นทีมได้เลย ปุ๊บรวมทีมได้เลย มันนักฟุตบอลก็จะมี11คน อริยมรรคก็มี8รวมเข้ามาเป็นทีมเลยเป็นหนึ่งเลย อยู่ในจิต พอมันรวมเป็นทีมในที่นี้มัน ปั๊บอะไรเกิดขึ้นเห็นแจ้งชัด ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแน่นอน ปล่อยหมด ทุกข์ก็ไม่มี นี่ประหารกิเลสได้เพราะฉะนั้นมรรคแต่ละครั้งนี่ หมายถึงว่า เวลาพระพุทธเจ้า อริยมรรคมันจะรวมตัวเป็นหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าจะประกาศอริยสัจสี่ ถ้าพระพุทธเจ้า ประกาศอริยสัจสี่แสดงพระธรรมเทศนาในอริยสัจสี่แล้วจะมีบุคคลบรรลุอริยสัจสี่ อาจจะขั้นที่หนึ่งพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามี หรือพระอรหันต์ก็ได้ เพราะว่ามรรคมันจะรวมเป็นหนึ่ง แล้วก็แจ้งชัดในอริยสัจสี่ แต่ว่าอนุโลมว่าขณะที่เราปฏิบัติตามทางของพระพุทธเจ้านี้เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดก็ได้ค่อยๆฝึกไปเริ่มมีสติก่อน มันยังไม่รวมมันยังไม่สามารถมาเป็นทีมได้ มันยังไม่รวมตัวกัน มีสติแล้วก็มีสมาธิ มีสติสัมปชัญญะปัญญาอ่อนๆ มีความรู้สึกว่าอยากละ อารมณ์ที่มันมีความยินดีร้ายขึ้นมาพยายามให้จิตเป็นกลาง เนี่ยมันก็พัฒนาไปตามลำดับอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็ก้าวหน้าขึ้นจนรวมตัวกันเป็นหนึ่ง ค่อยละความเห็นผิดที่เคยหลงว่าเป็นเราหัวปักหัวปั๊ม ก็เห็นว่าไม่ใช่ของเราละเริ่มปล่อยเริ่มวางแล้ว วางได้เด็ดขาดก็ มันตัดสินแล้วเนี่ยว่าบรรลุ พระโสดาบันแล้ว วางความเห็นผิด ละความลังเลสงสัย ในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้ แล้วก็เวลาทำอะไรก็ตามจิตจะมุ่งมั่น เพื่อเป็นทางออกจากทุกข์ เมื่อเห็นทางแล้วเข้าสู่กระแสแล้วพระโสดาบัน เพราะนั้นไม่มีการลูบคำ รักษาศีลก็จะไม่เป็นไปเพื่อผิดพลาดไปจากวัตถุประสงค์ดั้งเดิมของพระพุทธเจ้าคือต้องเพื่อออกจากทุกข์ ไม่ได้หวังไปสวรรค์ไม่หวังคำยกย่องสรรเสริญไม่หวังแค่ให้เราดีอย่างเดียว แต่เพื่อให้เรามีสติสัมปชัญญะ จากนั้นปฏิบัติไปอีก บรรลุสกิทาคามี ละสังโยชน์ได้เท่าเดิม แต่ว่ากิเลสโลภโกรธหลงเบาบางลงไปแล้ว ปฏิบัติไปอีก คราวนี้จะพิจารณาข้างนอกข้างในล่ะทีนี้ นี่จะปฏิบัติเพื่อเป็นพระอนาคามีแล้วนะ แล้วอารมณ์ข้างนอกเอ๊ะเอามาทำไมอ๋อเอามาเรารับประทานเพื่อให้ร่างกายมันอยู่ได้ เอาแล้วจิตทำไมมันจึงไปมีตัณหาล่ะ ทำไมจึงมีความอยาก ดิ้นรนผิดปกติไม่ได้ คราวนี้มันก็จะเริ่มควบคุมจิตไม่ให้มีความอยากไม่ให้มีกิเลสไม่มีตัณหาไม่ให้ออกไปเพ่นพ่านข้างนอก ก็ต้องสอนอบรม แล้วก็ต้องเข้ามาดูเนี่ย มาดูกาย เพราะว่ามันยังยึดกายอยู่มันจึงไปเอารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมาบำรุงบำเรอปนเปื้อร่างกาย เพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข มันก็จะรู้งานมันก็ต้องพิจารณาข้างนอกพิจารณาข้างนอกก็มาสอนข้างในนี้ให้เห็นให้แจ้งให้ชัด คือไม่ให้จิตเป็นหลงยึดติดข้อง พิจารณากายเวทนาจิตธรรมต่อไปอีก พิจารณาข้างนอกบ้างข้างในบ้าง ต่อไป จนไปถึง ระดับของมัน ได้มาตรฐานแล้ว ร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา เอาละที่นี่ที่จะเอามาเพื่อร่างกาย ไม่ได้ เอาแค่พอมีชีวิตอยู่ได้ ขอให้ได้ปฏิบัติธรรมได้สะดวก ให้จิตของเรามันไม่มีทุกข์ มันจะมาที่นี่ที่นี่มันจะปล่อยกายได้ปล่อยกลางได้มันก็ปล่อยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสได้ เมื่อปล่อยความหลงติดข้องในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เวลาไม่ได้มามันก็เลยไม่มีปฏิฆะ ก็ละความโกรธไปด้วยกันเลย ละปฏิฆะไปด้วยกัน นี่เพราะฉะนั้นขั้นอนาคามีท่านจึงว่าละ กามราคะแล้วก็ปฏิฆะ ไปพร้อมกัน อันนี้ก็อธิบายเพราะว่ามีคนถาม อธิบายให้ฟัง ถ้าหากว่าละกายได้ มันก็ละเวทนาทางกายได้มันจะเข้าหาจิต พิจารณากายเล็กๆน้อยๆก็เข้าไป ผ่านไปถึงจิตเลย จิตจะเด่นขึ้นมาเลย รู้อยู่ที่จิตรู้อยู่ที่รู้ นี่ขั้นที่จะ สูงขึ้นมาแล้ว เพราะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันเป็นกฎของธรรมชาติจริงๆถ้าใครดำเนินจิตไป เมื่อรู้ความจริงเมื่อไหร่จิตต้องปล่อย เพราะจิตมันเห็นว่าไม่ใช่ของเราจริง แล้วจิตนี่ ถ้าหากว่าบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว มันก็จะ ไม่เอาเรื่องที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ย ไปตกนรกไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมันนึกคิดปรุงแต่งในจิตเลย มีนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะวางเร็วมาก ไอ้เรื่องราวที่มันเหล่านี้มันจะทำพาไปสู่อบายภูมิเป็นไปไม่ได้ เนี่ยคุณภาพของจิตมันจะเปลี่ยนไป ถ้าปฏิบัติถูกต้องถูกทางแล้วก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเราจึงมีหน้าที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาต่อไปนี้ ก็จะให้ปฏิบัติตามลำพังนะ ต้องให้ตื่นนะ ให้รู้สึกตัวรู้ตัว เอาเตรียมตัวนะให้รู้สึกตัวนะ รู้สึกตัวจิตเราอยู่ยังไง จิตเราทำอะไรอยู่เนี่ยต้องรู้ด้วย มันทำอะไรอยู่ อยู่ข้างใน มันบริกรรมอยู่ หรือว่ามันดูจิตอยู่ หรือมันดูลมอยู่ หรือมันดูเวทนาอยู่ สุดท้ายเราฝึกให้มันรู้ความจริงรู้ความจริงแล้วมันปล่อยวาง เนี่ยมันมีหลักอย่างนี้นะรู้ความจริงแล้วมันต้องปล่อยวาง ตัวจิตนี้ การปล่อยวางของจิตจะอธิบายในแง่ของอริยสัจสี่ก็ได้คือมันเห็นอริยสัจสี่ มันเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เลยเห็นอริยสัจสี่เหมือนกัน เห็นมันว่างเปล่า เห็นมันเปลี่ยนแปลง อ้าวเตรียมตัวนะ ดูดีๆวันนี้เราปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าแล้ว ได้เดินตามรอยบาทของพระองค์แล้ว ได้มากได้น้อยไม่เป็นไรพอใจ ที่เราได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า จากนั้นก็เข้ามาสำรวจดูเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว วันนี้กรรมฐานของเราการปฏิบัติของเรา สติมันดีขึ้นไหมรักษาใจได้ดีขึ้นไหม เนี่ยเราก็สามารถที่จะวัดผลได้ประเมินผลเองได้ ไม่ต้องรอให้คนนั้นคนนี้พยากรณ์ สันทิฏฐิโก เห็นด้วยตัวเราเอง ทีนี้ถ้าสมมติว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมา แล้วก็ทรงถามเราว่า ขณะนี้ เธอกำลังดูอะไร ดูแล้วมีอะไรเป็นของเราบ้าง มีอะไรเป็นของเราบ้าง ให้การปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ เป็นเครื่องสักการะบูชาแด่พระพุทธเจ้าแด่พระธรรมแด่พระสงฆ์ วาง ร่างกาย วางจิตใจวางทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นเครื่องบูชาพระพุทธเจ้าให้การปฏิบัติธรรมเป็นเครื่องบูชาพระพุทธเจ้า บุคคลใดปฏิบัติธรรมบุคคลนั้นชื่อว่าบูชาเราตถาคต เราก็เลยบูชาเลยบูชาก็ทำเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ของเราแล้ว เป็นเครื่องบูชาพระพุทธเจ้าไปแล้ว เมื่อวางแล้วรู้สึกยังไงนี่ก็เข้ามาดูความรู้สึกของตัวเอง ว่าจิตมันเป็นยังไงสภาวะธรรมเป็นยังไง หรือจะย้ำก็ได้ เป็นอันนี้ที่เราปฏิบัติธรรมนี้ บอกให้รู้ว่าเรามีความเคารพศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จริง เนี่ยเรานี่แหละ ประกาศทางจิตใจได้ ทำความรู้สึกเหมือนว่าใครอยากจะมา ดูให้มาดูได้ ว่าเราคนหนึ่งที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เราพอใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติด้วยความเต็มอกเต็มใจปฏิบัติด้วยความตั้งอกตั้งใจ ได้มากได้น้อยไม่เป็นไรแต่ว่าเราเต็มใจ ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าแน่นอน เรายืนยันได้ นั่นก็คือเหมือนกับยกจิตของเราขึ้นมา พร้อม ใครก็ตามที่มีตาทิพย์ ให้มองดูได้ มองดูได้ว่านี่แหละคือสาวกของพระพุทธเจ้าคนหนึ่ง กำลังปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าอยู่ ได้มากได้น้อยไม่สำคัญ แต่เราได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าแน่นอน ปฏิบัติตามด้วยความเคารพด้วยความที่ เรารู้ตัวอยู่นี่แหละคือความเคารพ จากนั้นก็ให้ตั้งใจอุทิศบุญละทีนี้ เตรียมอุทิศบุญให้อุทิศบุญเองเลย ให้อุทิศบุญเอง